สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พวกเรา Online Station นะฮะก็มีอัปเดตล่าสุดจากเกม MOBA บนมือถือครับ อย่าง Honor of Kings หรือว่า HOK มาฝากกันครับ ถ้าหากใครจำได้นะที่ก่อนหน้านี้เรานะครับได้รายงานไปแล้วว่าทาง Tencent นะฮะได้เตรียมตัวขนเกม MOBA ต้นแบบของ AOV หรือว่า ROV ในบ้านเราเนี่ยนะครับมาให้เล่นกันแบบ global จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นได้แค่เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นครับ จนมาถึงวันนี้ครับทาง Level Infinite หรือว่า Publisher ของตัวเกมครับ ก็ได้เปิดให้ทดลองครับ เล่น HOK แบบ Alpha Test แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ที่น่าเสียดายที่เปิดให้ทดสอบเฉพาะประเทศเม็กซิโกก่อนเท่านั้นครับ ถ้าหากจะให้ย้อนความกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมการมาของเกม Honor of Kings จึงสำคัญครับ ก็จะทวนให้สั้นๆตามนี้นะฮะ คืออย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าภายในปีนี้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันเกม AOV ชิงแชมป์โลก หรือรายการ AWC ครับที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศเงินรางวัลครับสูงสุดถึง 10 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามแผนที่ทางผู้ให้บริการนะครับประกาศเอาไว้ว่าจะเป็นการร่วมกันกับเกม HOK นะฮะเพื่อยกระดับ e-sport ของเกม MOBA มือถือเกมนี้นั่นเอง แต่จู่ๆครับเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้ว ทางผู้ให้บริการครับก็ประกาศว่าจะเปิดตัวเกมนี้ให้เล่นกันแบบ global พร้อมทั้งประกาศจัดทัวร์นานาชาติ เงินรางวัล 10 ล้านเหรียญสหรัฐเท่ากัน นั่นหมายความว่าการรวมจักรวาลของ 2 เกมนี้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นหมันค่อนข้างสูงนั่นเองครับและล่าสุดนะครับอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นว่าตอนนี้ทาง HOK เนี่ยก็เปิดให้บริการแล้วนะครับแบบ Alpha Test เพียงประเทศเดียวคือเม็กซิโก ส่วนประเทศอื่นๆนะครับก็น่าจะต้องรอกันต่อไปว่าจะเล่นได้เมื่อไหร่ครับ ซึ่งในตอนนี้ทั้งภาพแล้วก็คลิปต่างๆของตัวเกม HOK เวอร์ชัน Global นี้นะครับที่เปิดให้เล่นในเฉพาะ Android ในเม็กซิโกเนี่ยก็ค่อยๆนะครับทยอยมีคนบันทึกนะครับออกมาสู่สาธารณะเรื่อยๆ ซึ่งข้อสังเกตจากรูปนะครับที่ถูกโพสต์ออกมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับ อย่างเช่นรูปนี้ที่หลุดมาไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าฮีโร่บางตัวนั้นนะครับมันก็คือฮีโร่ปัจจุบันที่มีให้เล่นใน ROV หรือ AOV เรานั่นเองครับ และพอเรามานั่งดูนะครับบรรดารูปที่ถูกแคปออกมาจากตัวเกมที่เปิด Alpha Test นี้ก็จะได้เห็นชื่อฮีโร่ต่างๆ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่อิงมาจากชื่อจีนเลยครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากทางคุณซับซิไดนะฮะระบุว่าตัวเกมในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีฮีโร่ทั้งหมด 63 ตัวให้เล่นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าหายไปเยอะนะฮะถ้าหากเทียบกับเวอร์ชั่นจีนที่ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ถึง 110 ตัว จุดน่าสังเกตนะครับก็คือมีฮีโร่2ตัวครับที่ถูกยกมาจาก AOV เลย ซึ่งก็คือเอต้าหรือว่าอาต้านะครับก็คือกัปตันเรือของเรานั่นแหละ หลายๆคนน่าจะคุ้นกันนะครับ และอีกตัวนะครับก็คือพี่หินลัมเบอร์นั่นเองครับ และต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนคือไอ้2ตัวละครนี้เนี่ยมันหาใช่ตัวละคร original ของ AOV แต่อย่างใดครับ เพราะว่าถ้าหากเป็น HOK เวอร์ชั่นจีน มันมีตัวที่เหมือนกันอยู่แบบเด๊ะๆเลยครับ หมายถึงในเรื่องของ skill นะครับ ก็คือตัวโป๊ยก่ายแล้วก็ปีศาจวัวตามลำดับครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือบรรดาตัวละครรับเชิญจากทาง SNK ครับ ไม่ว่าจะเป็นไมชิรานุย นาโครุรู แล้วก็อูเคียวครับ ก็มาครบนะฮะ ซึ่งไอ้3ตัวนี้มันไม่มีให้เล่นใน AOV บ้านเราถูกไหมครับ แต่มันมีตัวละครที่คล้ายกันครับอย่างลาสกหมัดไฟนะครับ แล้วก็คริกแนกรวมไปถึงเรียวมะนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีตัวละครที่มี skill นะครับที่เหมือนกับตัวใน AOV เด๊ะๆอีกนะครับ อย่างเหรียญโพนะครับผมน่าจะอ่านถูกนะครับ ที่เหมือนกับพี่วัวนะครับโตโร่ใน AOV ด้วยฮะ เอาง่ายๆครับก็คือเบื้องต้นตอนนี้บรรดาฮีโร่ภายในเกมเวอร์ชัน Alpha Test นี้นะครับ คือมันมีทั้งแบบที่เปลี่ยนหน้าตาแต่ skill เดิม แล้วก็แบบที่ยกจาก AOV มาให้เล่นเลยนั่นเองครับ
One shall never resort to betrayal.
สุดท้ายครับตอนนี้ภายในเกมเนี่ยฮีโร่นะครับมีเสียงพากย์ภาษาอังกฤษแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าทางทีมงานเบื้องหลังนะฮะน่าจะเตรียมการมานานพอสมควรเลยทีเดียวครับ ยังไงก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ ที่จะมีงาน Tencent Esports Summit ครับ เวลาประมาณบ่ายโมง 45 นาทีตามเวลาไทยครับ โดยของเกม HOK เนี่ยนะครับมีการยืนยันแล้วว่าจะเข้าไปขึ้นโชว์ในงานด้วย และเรื่องทัวร์นาเมนต์ใหญ่เงินรางวัล 10 ล้านเหรียญเนี่ยก็น่าจะมีอัปเดตในงานนี้เนี่ยแหละ ซึ่งอันนี้ครับก็ต้องมาลุ้นกันของจริงนะครับว่า AWC หรือว่าทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกของ AOV นะครับที่มีการประกาศมาก่อนหน้า มันจะถูกยกเลิกลดเงินรางวัล หรือจัดเหมือนเดิมครับด้วยเงินรางวัลที่เท่ากันกับทาง HOK ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางคุณซับซิไดด้วยนะครับที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาให้พวกเรา Online Station ได้รายงานให้เพื่อนๆได้ทราบกันครับ ก่อนจากกันครับยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้แจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ข่าวสารดีๆในวงการเกมจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ